สวัสดีครับ พบกับ Channel devgenproject นะครับ เป็น Channel แนะนำเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็สอนเขียนระบบ Catalog นะครับ EP ที่ 17 แล้วนะครับผมก็เราจะมาทำหน้าจัดการข้อมูลประเภทสินค้ากันนะครับผม โดยจะมีการแสดงข้อมูลนะครับ ก็คือแสดงในหน้าจัดการข้อมูลประเภทสินค้านะครับ แล้วก็จะมาทำฟังก์ชันเพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็ให้เราเปิดหน้าเว็บไซต์ของเราขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ประเภทสินค้าของเราคืออะไรนะครับ เรามาดูที่ localhost ของเราก่อนนะครับ หรือฐานข้อมูลของเราก็คือ tb type product ตัวเนี้ยจะเซตแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยการเก็บชื่อไปใช้งานนั่นเองนะครับ โดยเราก็อันนี้ก็คือเป็นให้มันเหตุผลที่มีประเภทสินค้านะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับผมในตรรกะทั่วไปของการขายสินค้านะครับ มันมีหลายประเภทมากมาย โดยการที่ว่าส่วนใหญ่มันจะเพิ่มลดได้นะครับผมประเภทอาจจะบวกได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนบางอย่างก็เราสามารถ fix ประเภทได้นะครับ เช่น ประเภทของผู้ดูแลระบบอย่างเงี้ยครับ คุณสามารถ fix ได้นะ แต่ถ้าเป็นประเภทสินค้าผมแนะนำว่าให้ทำเป็นระบบยืดหยุ่นนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มลบแก้ไขอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม โอเค ไม่เสียเวลามาทำกันดีกว่านะครับ ก็ product type นะครับผมในหน้า product type เนาะ ตอนนี้เราสามารถเข้ามาในหน้านี้ได้แล้วอ่ะขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยครับ เราจะ copy จากแอดมินมานะครับ แล้วก็มาปรับแก้ละกันเพื่อความว่องไวนะ โอเค ในหน้า index ก่อนละกันนะครับ เรา copy มาเลยเปิดหน้า product type นะครับ ก็คือจัดการข้อมูลประเภทสินค้าผมแปะไปก่อนนะครับแล้ว copy คำมานะครับ จัดการข้อมูลประเภทสินค้าแล้วก็ลบด้านบนออกไปเลย ทีนี้นะครับ ตัวพวกนี้เราก็อะไรไม่ใช้แล้วก็ลบก็ได้นะครับ เช่น user login เราไม่ได้ใช้เนาะ หรือจะใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ใครจะเอาไปใช้ในด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ tb นะครับtb หรือ table ตรงนี้นะครับ เป็น tb underscore type product นะครับผม where ตรงนี้เราไม่ต้องมีนะครับ ก็ออกไปเลยแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็มาสร้างตารางนะครับ ตารางของเรามีอะไรก็คืออาจจะเป็นลำดับนะครับพาทำเขียนตามได้เลยนะครับ ตรงนี้ title ก็เป็นประเภทละกันนะครับ ใส่เป็นชื่อประเภทสินค้านะครับ อย่างนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเหลือเป็นเมนูไปละกันนะครับผมสถานะผมไม่ได้เก็บนะตรงนี้ โอเคทีนี้เราก็มาทำในส่วนด้านล่างนะครับ image เราไม่มีนะ แล้วก็เอาออกไปนะครับ User ให้เราเปลี่ยนเป็น title นะครับ title นะครับ first name last name เอาออกนะครับ status เอาออก เอาตั้งแต่ first name ถึง status ออกไปเลยนะครับอย่างนี้ reset password ไม่มีนะครับ จะเหลือไว้แก้ไขลบนั่นเองนะครับผม ลองรันกันดูก่อนครับ เป็นตารางหรือยัง มีตารางขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะครับผม ทีนี้ โอเค ข้อมูล database เราก็เข้ามาเหมือนเดิมเนาะ table เราเซตไว้อยู่แล้วไม่เป็นไร โอเคมา ตรงนี้ อาจจะเป็นลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนปุ่มเพิ่มข้อมูลกัน โดยการให้เราสร้าง insert ขึ้นมาก่อนครับ เราจะสร้างทั้งหมด 3 ไฟล์นะ ก็คือมี insert edit delete นะครับผม มาสร้างกันเลย ผมพาสร้างก่อนนะครับ อันแรกเป็น insert นะครับ .php นะครับผม แล้วก็ save นะครับ edit.php นะครับ ต่อไปก็เป็น delete นะครับ เราสร้างไว้ก่อนนะ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เพราะยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว ได้แบบนี้มานะครับ เราก็ ขั้นตอนแรกนะ อันนี้ฟังก์ชัน add เห็นไหมครับ เพจฟังก์ชัน add ให้เราไปเปิดในหน้ากลางนะครับผม หน้ากลางคือ หน้าอะไรก็คือตอนหน้าของที่เรา ทำการ include นี่แหละครับผม วิธีไม่ยากเลยครับ ให้เราเขียน if ใส่นะ เดี๋ยวเราไล่ดูก่อนนะว่า product คืออันนี้นะครับ นี่ เราจะต้องเขียน if ยังไงนะครับ โดยการ copy ตัวนี้มาแปะเลยก็ได้นะครับผม copy จากตัว admin นะ include ตัวล่างก็คือ index ถูกต้องนะครับ ส่วนเรามีอะไรบ้าง reset password เราไม่มีก็เอาออกนะครับ ที่เรามีคือ insert edit แล้วก็ delete นะครับผม เราก็จะได้ฟังก์ชันประมาณนี้มานะครับ โดยมันก็จะเช็คจาก page ด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามา เอาหน้าของinsert นะครับ เราจะเอาหน้าของ admin insert มาแปะก่อนละกัน ทำการนำมาแปะเลยครับ แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการปิดไปเลย ทีนี้เราลอง test กันดูก่อนนะครับผมว่าถ้าเรากดเดี๋ยวแก้คำหน่อยนะ เพิ่มประเภทสินค้านะครับ ตรงนี้เป็นเพิ่มข้อมูล ประเภทสินค้า เอาไม่เอาข้อมูลดีกว่า เอาเพิ่มประเภทสินค้าดีกว่านะครับ สวยกว่านะครับ เป็นประมาณนี้เรากดดู เราก็จะได้เข้ามาในหน้า add แล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าดูดีๆนะครับ ความแตกต่างคือ page type ตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมเพจของเรามันเป็น product type นะครับผม ฟังก์ชันเป็น add ก็จริงแต่เพจเรามันคนละอันกันนะครับ โอเค เราก็มาแก้ไขเลยครับผม เพิ่ม ประเภท สินค้านะครับ อย่างนี้ มีย้อนกลับไปเพจหน้าเดิมเราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ประเภทสินค้า เราเก็บอะไรบ้างนะครับผมจะเซตให้เหลือแค่ เอาแค่ชื่อมาใช้แล้วกันนะครับ input ตรงชื่อเนี่ยมาใช้ก็พอ นะครับ โอ้ ลบเลยนะครับ โทษทีนะ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ประเภทสินค้าแล้วกันนะครับ ชื่อประเภทสินค้าเดี๋ยวผมใส่ชื่อให้มันหน่อย ชื่อประเภทสินค้านะครับ แล้วก็เอาไปตกแต่งด้านในนะครับ ชื่อประเภทสินค้า value ด้านในผมคงไม่ได้ใช้นะครับผม ไม่ได้เอามาแสดงเนาะ ชื่อประเภทสินค้า อันนี้คืออะไร title นะครับ จาก first name เป็น title นะครับผม โอเค เขียนตามอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ ทีนี้เราย้อนกลับขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวรันดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะครับ เรามาแก้ไขในตรง index นิดนึงนะครับ ผมลืมแก้นะครับ path folder ตรงนี้นะ เห็นไหมมันยังเป็น admin อยู่นะ ให้เราแก้เป็น product type ด้วยนะครับลองดู นี่นะ อย่างนี้เลยรันดูอีกทีนึงก็จะได้เป็นชื่อประเภทสินค้ามาแล้วนะครับ อย่างนี้ง่าย ๆเลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการจะเขียนเพิ่มนะครับ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ผมให้เราเนี่ยลบตัวแปรที่เราเขียนไว้นะครับเหลืออันเดียวเลย เพราะเราไม่น่าจะต้องใช้อะไรมากมาย ก็ใส่ title ไปนะครับ เราจะเช็คซ้ำด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คซ้ำนะครับ เดี๋ยวนะผมเขียนผิดนะ title นะครับ ก็ ห้ามชื่อประเภทซ้ำนะครับ อย่างนี้ วันนี้นะครับ ก็ใส่ title ไปเลยนะ where title ตรงนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยน อย่าลืมเปลี่ยน tb ตรงนี้ด้วยนะครับผม tb underscore admin เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น tb underscore type product นะครับ นี่นะ ใครฟังก็น่าจะทันอยู่นะครับ ทำตามเลยนะครับผม อย่างนี้ ตัวนี้เช็ค empty ของ title นะครับ โอเค เราก็จะได้ query check มานะครับ อันนี้อาจจะเป็นชื่อประเภทสินค้าซ้ำ ชื่อประเภทสินค้า ซ้ำกรุณากรอกใหม่อีกครั้ง โอเค ตรงนี้ ฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น ตัว echo ก็ได้นะ อย่างเช่น ผมใช้อย่างนี้แหละ get page นะครับ ง่ายดีนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมาแก้ไขอะไรเยอะนะครับ ใช้ได้หลาย ๆ หน้านะครับ ตรงนี้ ส่วน image นะครับ เราไม่มีเนาะ ปิดไป เหมือนเดิม คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ง่าย ๆ อย่างนี้เหมือนในคลิปที่แล้วนะ แล้ว insert นะครับ เราก็ทำการ copy table หรือชื่อ for ชื่อ table ของเรามาก่อนนะครับ แปะนะครับ insert ของเราก็ลบให้เหลือตัวเดียวนะ แบบนี้นะ first name เปลี่ยนเป็น line title นะครับ first name ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น title นะครับ แล้วก็ลบด้านหลังออกไปให้หมดเลยเราแค่มาแก้ตรงนี้ปรับแก้นะครับ มันก็จะเร็วกว่านะ โอเค ทีนี้เพิ่มข้อมูล ใส่ไปหน่อยว่าเพิ่มข้อมูลประเภทสินค้าสำเร็จแล้วกันนะครับ ทีนี้ตรงนี้ผมจะแปะตัว get เหมือนกันละกันนะครับผม แล้วก็ copy ตัว get ที่ผมเขียนเมื่อกี้มาแปะแทนเลย ก็จะได้ไม่ต้องทำปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มกันดูหน่อยซิว่าเพิ่มได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ประเภทสินค้าของเรานะครับ เช่น เอาเป็นอะไรดี เสื้อแล้วกันนะครับ เสื้อผ้า บันทึก เพิ่มข้อมูลประเภทสินค้าสำเร็จนะครับผมลองกดโอเค กลับมาในหน้าหลักแล้วเห็นไหมครับ ในหน้าตารางเนาะ มันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเขียนเพิ่มนิดนึงนะครับมากลับมาในหน้าตาราง product type นะครับ พอเรามีข้อมูลแล้วเราก็มาเขียนเพิ่มกันหน่อย ตรงนี้นะครับให้เราสร้าง TB ขึ้นมา1อันนะครับ โดยecho เรายังไม่ต้องใช้อะไรนะครับผมเดี๋ยวพาเขียน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราตั้งซะหน่อยนะนี่สร้างตัวแปรนะครับ โดยอาจจะ enter ลงมาก็ได้ผมทำให้ชัดดีกว่า ได้เห็นภาพกันด้วยนะครับ enter ลงมานะครับ ผม enter ลงมา2อัน อย่างนี้นะ โอเค ด้านบนนะครับ ให้สร้างตัวแปรนะครับ i ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น i นะ เท่ากับ 1 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ semicolon นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ด้านในก็ให้ echo ตัว i เนี่ยแหละครับ ออกมาก่อน echo i อย่างนี้นะครับพอเห็นภาพไหมเอ่ย สร้างตัวแปร i echo i นะครับ หลังจากนั้น การเรียงลำดับเราก็ใส่บวกบวกไปนะครับ อย่างนี้นะ เผื่อใครไม่เห็นนะครับ ลองรันดู เราก็จะได้ลำดับเป็นลำดับที่1นะครับ ถ้าผมเพิ่มอีกอันนึงล่ะ อันนี้ผมขอเพิ่มเป็นตะกี้จาก เสื้อผ้า ผมขอเป็น ของใช้แล้วกันนะครับ ประเภทของใช้ ของใช้ผมลองกดดู ก็จะได้เป็นลำดับที่2มาเห็นไหมครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ถ้าใครทำทันหรือไม่ทันยังไงกด pause แล้วก็หยุดแล้วค่อยๆทำตามแล้วกันนะครับผมมาเรามาต่อในหน้า edit กันดีกว่าครับ โอเค หน้า insert เราเสร็จแล้วเนาะแบบแป๊บเดียวเอง ลบ trigger ตัวนี้ออกไปนะครับ ในหน้า insert เราง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเช็คได้ด้วยถ้าผมลองกรอกซ้ำดู เสื้อผ้านะครับ บันทึกครับ ก็จะเช็คอยู่นะครับ ชื่อประเภทสินค้าซ้ำกรุณากรอกใหม่อีกครั้งกดโอเค กลับมาในหน้าเดิมนะครับ ถือว่า flow นี้ถูกต้องนะครับผมต่อมา มาทำในส่วนแก้ไขกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับผม เช่นเดิมเดี๋ยวผมขอปิดอันบนก่อนนะ ไปกดเปิดโดน เราก็ทำการ Copy หน้า Edit มาเลยครับผมของใช้ ทีนี้นะครับ เราลองกด Edit หรือแก้ไขของเราดูซะหน่อยนะครับผมผมกดนี่ มันจะเข้ามาในอัปเดตนะครับ ซึ่งจะส่ง ID มาด้วยนะ เป็น ID ที่1โอเค เราลองกดอีกอันนึง เป็น ID ที่2หรือเปล่าถ้า ID อย่างนี้คือถูกต้องแล้วนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เราเข้ามา มันมี ID มาแล้วเนาะ ให้เราเปลี่ยน table นะครับ ตอนแรกนะ พอเรา copy มาแล้วนะครับ copy ในหน้า admin มาแล้วนะ เราก็มา แก้ไขในหน้า edit นะครับผม โดยเปลี่ยน table admin เป็น table type product นะครับ นี่ ID เราก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะมัน where เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ย่อตรง if ซะหน่อย ตรงนี้แก้ไขนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรตะกี้เป็นเพิ่มประเภทสินค้าเนาะ อันนี้เป็นแก้ไขประเภทสินค้าละกัน เราก็จะได้หัวข้อมานะครับ ทีนี้เราก็ลบเช่นเดิม ให้เหลือแค่ชื่อก็ได้นะครับผมแบบเดิมเมื่อกี้ โอเค หลังจากนั้นตรงนี้อะไร ชื่อประเภทสินค้านะครับ โอเค ตรงนี้ first name ก็เป็นเปลี่ยนเป็น title นะครับ เดี๋ยวนะผมเขียนผิดนะครับ ชื่อประเภทสินค้าเอามาแปะใน placeholder ด้วยนะครับ แล้วก็ title มาแปะแทน first name นะครับ ลองรันกันดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู ก็จะได้เป็นเมนูเป็นชื่อประเภทสินค้าเสื้อผ้านะครับ ลองกดได้2ของใช้หรือเปล่าของใช้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราได้แบบนี้มาต่อเลยครับผมง่ายๆนะครับ เราก็มาเปิดฟอร์มโพสต์เนี่ย เช่นเดิมนะครับ ให้เราลบเหลือแค่อันเดียวนะครับผม เพราะเราใช้แค่ title เนาะก็ไม่ต้องเช็คอะไรมาก title นะครับผม title นะครับ ทีนี้รูปภาพเราไม่มีเนาะในหน้านี้ก็ปิดไปสำคัญอย่างหนึ่งตอนแก้ไขเดี๋ยวผมจะพาเขียนเช็คด้วยนะครับผม โดยการที่เราจะไป copy insert มานะ ในส่วนเนี่ยเช็คเนี่ย ขอ copy insert มาซะหน่อยนะครับ enter ลงมาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ โอเค มันครอบทั้งหมดเลยเนาะ เท่ากับว่าเราต้องครอบตัวนี้ด้วยนะครับนี่แท็บเข้าไปนะครับ แท็บเข้าไปอีกแท็บหนึ่งเราก็จะได้ส่วนตัวที่ครอบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมจะแท็บให้มันกลับมานิดนึงเราก็จะได้ส่วนที่ครอบประมาณนี้นะครับ empty อันนี้ empty เราต้องมีวงเล็บอีกอันนึงนะครับอย่าลืมตรงพวกปิดเปิดปิดวงเล็บนะครับ ดูดีๆนะ วิธีการเช็คเหมือนเดิมนะครับ ผมจะแนะนำให้ชี้ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ย่อดู ย่อจากด้านในนะครับ ออกไปด้านนอกนะ อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือน่าจะครบนะครับ แล้วก็ย่อนี้ดู ในด้านล่างถูกต้องนะครับผม ตรงนี้แท็บเข้าไปหน่อยนะ โอเคมันถึงจะย่อได้นะครับ ครบนะครับผม ตรงนี้ โอเคผมลบไปเลยดีกว่า เพราะรูปเราไม่ใช้เนาะ ถ้า else คือข้อมูลเข้านะครับ ถ้าไม่ผ่านก็คือ alert นะครับผม โดย title เนี่ยที่เช็คเนี่ย คือที่ส่งเข้าไปจะเช็คมันต้องไม่เท่ากับ ID เดิมถูกไหมครับผม เดี๋ยวนะ ผมกดผิดนะ กีหน้า edit นะครับ ดู มันมี where title แล้วนะครับ ส่วนที่เราจะเพิ่มไปก็คือ and ไปเลยนะครับผม ด้านหลังนี่ and นะ ID ต้องไม่เท่ากับก็คือตกใจแล้วไม่เท่ากับนะครับ อย่างนี้แล้วก็ใส่ string ครอบนะครับ ฟันหนูอันเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปร id นะ ตัวแปร id ตรงนี้มาจากไหนนะครับ มาจากด้านบนที่เราเซตไว้นั่นเอง เห็นไหม จะเป็นสภาพนี้นะครับผม โอเค เราก็ลงมาดูต่อ ตรงอื่นน่าจะโอเค เรามาเขียนอัปเดตแก้กันหน่อยละกันนะครับ copy table มานะครับผม update set อะไรนะครับของเราก็มีแค่ตัวเดียว title นะครับผมแล้วก็ใส่ไป ตรงนี้น่าจะพอเข้าใจกันหลาย ๆ คนแล้วนะครับ เรามาทำให้เห็นภาพแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้เป็นแก้ไขข้อมูลประเภท สินค้าสำเร็จนะครับ เรา copy ตรงนี้มานะครับ get page นะ ผมก็แนะนำให้ 2 วิธีไปเลยนะ มีแบบ get page แล้วก็เขียนเองก็ได้นะครับผม แล้วแต่ใครถนัดนะ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะเขียนในส่วนอัปเดตแบบประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทันกดหยุดแล้วก็ลองดูไล่เขียนตามก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองรันให้ดูก่อนว่ามันจะพังหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าผมกรอก ลองเสื้อผ้าก่อน จะเช็คแบบให้มัน error นะครับ เสื้อผ้าผมบันทึกชื่อประเภทสินค้าของคุณซ้ำนะครับ กรุณากรอกอีกครั้งนะครับ ทีนี้ผมลองกรอกของใช้นะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอัปเดตนะครับ โทษทีนะครับ ถูกไหมผมดึงหน้าผิด เอาใหม่ เอาใหม่ ของใช้ผมเปลี่ยนจะลองตะกี้ใส่อันนั้นไม่ได้นะครับ สินค้าผมลองก่อน สินค้า สินค้านะครับ บันทึกแก้ไขข้อมูลประเภทสินค้าสำเร็จ โอเค ลองใส่เป็นเสื้อผ้านะครับ บันทึกครับ มันขึ้นว่าชื่อประเภทสินค้าซ้ำกรุณากรอกใหม่อีกครั้งนะครับผม อ๋อ ชื่อประเภทสินค้าซ้ำนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ตรงอัปเดตนี่นะครับ โอเคครับ ผมจะบอกว่าเห็นไหมครับ มันมีส่วนที่พังอยู่แล้วเนาะ เห็นไหม พอมัน return กลับมาเนี่ย หรือตอน alert หรือมันพังเนี่ยครับ ให้เรามาเพิ่มด้วยนะ อย่าลืมนะ มันต้องมี ID ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญเลย ผมใส่ string เข้าไปแล้วก็ตัวแปร ID นะครับ อย่างนี้นะครับ ลองอีกทีนึง ผมจะแก้ไขจากสินค้าเป็นเสื้อผ้านะครับ บันทึกนะครับ ก็จะได้เป็นกลับมาในหน้าเดิมแล้วนะครับผม โอเค ทีนี้ใส่เป็น เรามีเสื้อผ้า เรามีอะไรดี รองเท้าแล้วกันนะครับ ประเภทสินค้าเป็นรองเท้า อย่างนี้นะครับ หมวกอะไรเงี้ย ผมลองเพิ่มไปอีกอันนึง หมวกแล้วกันนะครับ บันทึกนะครับผม เราก็จะได้เป็นเมนูประมาณนี้มาแก้ไขกับเพิ่มเรียบร้อยได้แล้วนะครับผม ถ้าเราจะบันทึกอันเดิมก็สามารถบันทึกได้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะสำเร็จนะ โอเค ต่อไปนะครับถ้าใครไม่ทันลองกดหยุดแล้วดูก่อนได้นะครับผม ตรงนี้ผมพาเขียนแนวตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือในส่วน tag PHP นะครับ โอเค เราจะมาทำในส่วนลบกันแล้ว ซึ่งเห็นไหมครับในการ Copy มาเนี่ยผมอธิบายก่อน ตรงเนี้ยเราก็แทบไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะครับผม เพราะว่าเราเขียนมาเป็นฟังก์ชันต่างๆ มันก็สะดวกง่ายแค่ก๊อปมาใช้งานนะครับ อาจจะมาแก้ไขตรงเนี้ย ประเภท ชื่อ ประเภท สินค้านะครับ ตรงนี้ใส่เป็น title แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นฟังก์ชันลบนะครับ โดยที่ว่าเดี๋ยวเราจะไป copy delete ของในส่วน admin มานะครับผมเหมือนเดิม copy มาเลย เพื่อจะสะดวกว่องไวนะครับ เราก็จะได้หน้าพวกนี้มาผมเอาหน้าอื่นออกหมดเลยนะครับ ตอนนี้ เหลือหน้า delete แล้วนะครับ โอเค ลบข้อมูลประเภทสินค้าสำเร็จนะครับ เราก็แก้ alert ไปก่อน ง่ายๆนะครับทำอะไร โอเค ต่อไป table นะครับ ที่เราจะต้องแก้คือ tb underscore type product นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก tb admin เป็น tb underscore type product นะ อย่างนี้นะครับ เห็นภาพไหมเอ่ย แค่นี้เลย เราก็สามารถลบสินค้าได้ แต่อย่าลืมสำคัญคือตรงนี้นะครับ เราต้องมา refresh page นะ ผมเลยแนะนำวิธีนี้ไปก็ได้ ผมก็ลองเขียนให้ดูนะครับ get page ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ page หรือหน้าตา page มาด้วยนะครับผม โอเค ลองมาลบกันดูนะครับผมประเภทของเรา ผมจะลองลบสักอันหนึ่งนะครับ กดลบเลยนะกันนะหมวกเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าคุณต้องการลบชื่อประเภทสินค้าหมวกหรือไม่ถ้าผมกดโอเค ลบข้อมูลประเภทสินค้าสำเร็จนะครับผม เราก็จะได้ครบฟังก์ชันแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ นี่นะครับผมก็เป็นหน้าจัดการข้อมูลประเภทสินค้านะครับผม ก็ ใครยังไงก็ ดูและลองทำตามดูแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสอน เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับพาเขียนแบบ Copy แนว Copy ที่เราเขียนฟังก์ชันไว้แล้วนะครับ มันก็สะดวกว่องไวกว่าที่เราจะมานั่งเขียนใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับผมตรงนี้ ก็อาจจะเป็นข้อดีของหลายๆคนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะกันนะครับ หรือใครจะลองเขียนทั้งระบบนี้ตามก็ได้นะครับผมแล้วค่อยไปพัฒนาต่อยอดนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับ มีคำติชมหรือว่า อะไรยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือ แจ้งทางเพจได้เลยนะครับ ว่าอยากให้พัฒนาเป็นแนวไหนนะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับผมโอเค แต่ว่าถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นความรู้ต่อคุณนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกันวิวหน่อยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นเมนูหรือการจัดการข้อมูลประเภทสินค้านะครับ เพิ่มลบแก้ไขเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกัน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้มากนะครับผม สวัสดีครับ